สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณัฐพงศ์จิรุระวงศ์นะครับ หรือว่าหมอหนุ่มครับ หมอประจำคลินิก Dr.TATTOF คลินิกครับ แผลเป็นที่ไม่ได้เกิดจากการผ่าตัดนะครับ เช่นแผลเป็นจากอุบัติเหตุนะครับนะแผลเป็นจากการโดนน้ำกรดต่างๆ หรือแผลเป็นที่เกิดจากการโดนแมลงนะพิษของแมลงต่างๆ ที่ทำให้เกิดการอักเสบลงไปชั้นลึกนะครับทำให้เกิดแผล ซึ่งลักษณะของแผลพวกนี้ส่วนมากจะไม่ได้เป็นรอยตรงนะครับ จะเป็นแผลตามลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุเลย ลักษณะแผลของการผ่าตัดนะครับ โดยมากเนี่ยเขาจะเรียกว่า linear นะก็คือเป็นเส้นตรงนะครับที่เกิดจากการเย็บนะครับ บางคนก็จะเป็นรอยตะเข็บนะครับสีขาวๆเกิดจากผังผืดเนี่ยมารวมกันอยู่บริเวณนั้น หลังจากที่มีการ healing ที่ไม่เหมาะสม หรือว่ามีการอักเสบมากขึ้นนะครับนะบริเวณที่จะเป็นส่วนมากเป็นบริเวณที่มีการขยับขยายนะเช่นบริเวณหน้าอกนะครับบริเวณศอกบริเวณเข่านะครับก็จะเกิดขึ้นง่ายขึ้นครับ ในการรักษาแผลเป็นทั้งแผลเป็นที่เกิดจากการผ่าตัด และแผลเป็นที่ไม่ได้เกิดจากการผ่าตัดนะครับ สามารถรักษาได้นะ ปัจจุบันเราใช้ตัวเลเซอร์ตัวโปรแกรม PicoWay Resolve นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมของอเมริกาที่ทันสมัยที่สุดที่ใช้ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนจากใต้ชั้นผิวทำให้มีการสร้างผิวขึ้นมาใหม่ รวมถึงทำให้ผังผืดใต้ผิวนี้น้อยลงนะครับ หลังจากทำไปตั้งแต่ครั้งแรกก็จะเห็นเลยว่าแผลเนี่ยมีความเรียบความเนียนมากขึ้นครับ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของแผลเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นที่เกิดจากการผ่าตัดนะครับ หรือแผลเป็นที่ไม่ได้เกิดจากการผ่าตัดก็ตามนะครับ สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาก่อนกันได้นะครับนะกับทีมแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่คลินิก Dr.TATTOF ทั้ง 10 สาขาได้เลยครับ